สวัสดีตอนเย็นนะครับพี่ๆนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมารายงานนะครับผม ในส่วนของพม่ากุดโง้งนะครับผมพม่ากุดโง้งนะ เจ้าฟ้าผ่านะครับผมไปแล้วนะครับผมพรุ่งนี้นะครับผมจะมีการเดินทางอยู่ทั้งหมด2ตัวนะครับผม ตัวแรกนะครับผมเจ้า เยีย5พลังนะครับผมส่วนตัวที่2ก็จะเป็นเจ้าฟ้าผ่านะครับผมก็จะเหลือเป็นคู่เกิดเจ้าฟ้าก็คือเจ้าฟ้าลั่นนะครับผมเจ้าฟ้าลั่นกับเจ้าฟ้าผ่าเป็นพี่น้องเดียวกันนะครับผม พวกนี้ตัวเจ้าฟ้าลั่นเองเนี่ยจะเป็นสายสาเบญจลักษณ์นะครับ พวกนี้จะเหลี่ยมดีนะครับผมพวกนี้เหลี่ยมดีตีแรงนะพวกนี้ตีแรงมากนะครับตีดีเลยแหละนะครับผมตามสายเลือดนะครับ หล่อครับหล่อตรงนี้ นะครับ หล่อเลยครับ ตามสายเลือดนี่คือหล่อมากนะ ให้พี่ๆชมเพลินๆกันไปนะครับผม ชมเพลินๆครับ หลงรักนะครับแค่ตัวรูปร่างก็สวยมากแล้วนะครับผมแค่ตัวรูปร่างก็สวยมากนะครับผม รักเขาเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผม สวยจัดนะครับ สวยมากสวยมากนะครับ ใครที่ชอบไก่เหลี่ยมๆนะครับผมเหลี่ยมๆแข้งดีๆนะครับผม อันนี้คือตีปีใหม่ได้เลยนะครับผมเลี้ยง ตีปีใหม่เลยนะครับผมต่อจับต่ำนะ พวกนี้แทงเดือยดีเลยนะครับผม ก็มาทำคลิปนะครับให้พี่ๆดูนะครับผม แล้วก็ มีพี่ชายที่ทักเข้ามาบอกว่าให้ทำคลิปใกล้ๆหน่อยนี่เมื่อเช้าไกลเกินนะครับโอเคครับผมทำคลิปให้ดูแล้วนะครับ ก็ ฝากติดตามนะครับผมพม่ากุดโง้งนะครับผมมีมาเรื่อยๆนะครับผม มีมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ สายเลือดไม่ต้องห่วงครับพี่ๆนะครับคัดสรรอย่างดีนะครับ มีมาให้ดูเรื่อยๆไม่ต้องห่วง ปีใหม่จะเยอะหน่อยนะครับช่วงปีใหม่จะมีขึ้นมาน่าจะไม่ต่ำกว่า20ตัวนะครับ ช่วงปีใหม่นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ลองเอาพม่ากุดโง้งไปเล่นนะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สำหรับพม่ากุดโง้งนะครับ ก็ฝากพี่ๆนะครับผมติดตามด้วยนะครับ ชมเพลินๆไปครับพี่ๆนะครับ หล่อเกินนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับเจ้าฟ้าลั่นของเราไว้ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆครับ